สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำประกอบเครื่องพิมพ์สามมิติแบบฉีดให้ดูนะครับ แรกครับ เรามาประกอบโครงของเครื่องพิมพ์กันก่อนนะครับ เครื่องพิมพ์จะมีสี่ชิ้นนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ตรงนี้ด้านหลังกับด้านข้างนะครับ โอเค เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ จะได้โครงเป็นแบบนี้นะครับ โดยมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ ฝั่งที่มีรูเยอะๆนี่ครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ แต่ในคลิปจะถ่ายมาจากด้านหลังนะครับ ตรงข้างๆนี้จะเป็นรูสำหรับที่เสียบม้วนพลาสติกนะครับ ที่วางม้วนพลาสติกนะครับ จะต้องอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ครับ ส่วนที่สองครับ เป็นฐานครับ ที่เรียกว่าฐานรองแกน Y ครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นฝาครอบสำหรับเสาประคองนะครับ สองชิ้นเล็กๆนี่ครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันครับ สองชิ้น มีมอเตอร์แกน Z อยู่สองตัวครับ อันนี้ของแกน Z นะครับ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ มอเตอร์แกน Z ตัวที่สอง แล้วก็ส่วนด้านบน ด้านบนจะเป็นมอเตอร์ของแกน Y นะครับ หนึ่งตัวตรงนี้ แล้วก็ตรงปลายจะมีบูชสำหรับตั้งความตึงของสายพานนะครับ ตรงนี้ประกอบตามรูปเลยครับ มาดูด้านล่างครับ ก็จะมีบอร์ด control อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราทำการประกอบไว้เลย อย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปส่วนที่สามนะครับ เป็นส่วนของหัวพิมพ์นะครับ ก็จะมีเบริ่งสำหรับใส่แท่งเหล็กนี้ครับ ส่วนตัวสั้นๆตัวนี้จะเป็นแกน Z นะครับ สังเกตว่าแกน Z นี้จะมีเกลียวอยู่นะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันเลย ตรงนี้ครับ เป็นแกน Z แล้วก็ด้านล่างเป็นเบริ่งครับ เป็นเสาประคอง ให้ตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตรงนี้ชุดสำหรับตั้งระยะห่างระหว่างฐานกับหัวพิมพ์นะครับ แล้วก็เป็น micro switch ตัวสีดำๆเนี่ยครับ micro switch ของแกน X นะครับ ตรงนี้ใส่บูชปรับตั้งสายพานให้ตึงพอประมาณนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนหัวพิมพ์ดูครับ ต่อมาเป็นการประกอบครับฐานครับกับโครงครับ ตรงนี้เป็นฐานแกน Y นะครับ เราก็นำมาประกอบเข้ากับโครงเลยครับ ตรงนี้ใส่เข้าไป จะมีร่องอยู่แล้วนะครับ จะพอดีเป๊ะเลย โอเค เมื่อใส่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการยึดให้เรียบร้อยโดยใช้น็อต ของมัน ใช้สกรูตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นฐานพิมพ์นะครับ ซึ่งอันนี้จะติดตัวทำความร้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการยึดเข้ากับฐานรองแกน Y เมื่อกี้นะครับ ที่เราใส่ไปเพิ่งใส่ไป โดยจะมีสายพาน ตรงนี้เป็นสายพานนะครับ ที่จะให้ฐานตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนเข้าเลื่อนออก เราจะทำการยึดด้วยน็อตด้วยสกรูสี่ตัวนี้ ในส่วนนี้ครับจะมีแผ่นรองเพื่อเพิ่มความสูงของฐานพิมพ์ครับ ไม่ให้ไปชนกับบูชสายพานเมื่อกี้ครับ แล้วก็ใส่รองเข้าไปอีกชั้นหนึ่งจะได้สูงขึ้นอีก ทีนี้ใส่เข้าไปทำการยึดให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้ต้องให้หัวของน็อตอยู่ต่ำกว่าระดับของฐานนะครับ เพื่อจะให้พื้นของฐานนั้นเรียบเสมอกันทั้งหมดนะครับ จากนั้นเรามาเช็คความตึงของสายพานที่เราตั้งไว้นะครับ ให้ตึงพอเหมาะพอเหมาะ ให้ตึงพอดีครับ ต่อมาเราจะประกอบส่วนบนครับ ส่วนของหัวพิมพ์ โอเค เราก็นำมาเสียบเข้ากับเสา ตัวนี้เป็นเสาสำหรับประคองครับ จะมีรูอยู่แล้วครับทั้งสองฝั่งเราก็เสียบเข้าไปเลยครับ โอเค แล้วก็ของแกน Z จะพอดีกับตัวมอเตอร์เลยนะครับ ตรงนี้คูเปอร์ตัวนี้พอดีเป๊ะเลย จากนั้นก็ทำการปิดฝาบนครับ ทำการปิดฝาบน ฝาบนก็จะมีฝาครอบประคองอีกสองตัวครับ เพื่อให้ลงล็อกกับเสาประคองตรงนั้น โอเค เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เครื่องพิมพ์ สาม ดี แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็มาทำการยึดตัวถังครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็จะมาประกอบแหล่งจ่ายไฟให้กับเครื่องพิมพ์ครับ ตรงนี้จะมีตำแหน่งของมันอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเดินสายครับจากมอเตอร์ตำแหน่งต่างๆครับ มายังบอร์ด control โดยหลักๆครับก็จะมีตำแหน่งของมอเตอร์ ตัววัดอุณหภูมิ แล้วก็ไมโครสวิตช์นะครับ ทำการต่อให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการเก็บสายไฟ ทีนี้เรามาลองทดสอบโดยการสั่ง ให้เครื่องพิมพ์ทำงานโดยผ่านโปรแกรมครับ ตรงนี้ครับจะเป็นการ เลื่อนแกน Z ลงมานะครับ ทีนี้ลองขยับฐานดู ตรงนี้เป็นแนวแกน Y นะครับ แล้วก็แกน X ครับ โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการประกอบเครื่องพิมพ์สามมิติ